อายุทูบทูบเบอร์อันอยู่นี่ล่ะไล่สดเพิ่นเห็นไล่ไปไปละเป็นอ่าทายเอาแม่โสระพี
ค่ะ
แม่ประเห็นเลขในโทรศัพท์นั่นล่ะเห็นในขอนเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต่อไปเพิ่นก็เห็นตัวหนึงแม่ก็เห็นตัวหนึงแม่ไปซื้อแม่ก็ถือ
ค่ะ
งวดแปดสองน่ะ
อ๋อถูก
แปดสองก็สองแปด
ถูกเยอะไหมคะ
ก็ถือบ่บ่เยอะดอก แม่ก็บ่บ่ฮู้ว่าสิออกปานนั้นเนาะ
ค่ะ
รอบสองมากอะเลขสองศูนย์เลขสองศูนย์ก็ถือแต่ว่ามันบ่ได้ถือเลขไงมันถือเลขลาว
อ๋อ อ๋อค่ะ
เห็นอยู่ขอนเดียว
ก็ ก็ก็ถือว่าถูก
อันงวดหนึงก็ลุงพลนั่นล่ะเพิ่นฝันนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นเว้าอยู่ใน YouTube อันนั่นเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
หกห้าหนึ่งขึ้นหกหนึ่งห้าช่วงนี้
อ๋อก็ถูกใช่ไหมคะ
บอกญาติซื้อ
อ๋ออ๋อ
งวดน่ะถือสามเทียแต่ว่าบ่ได้ถือหลาย
อ๋อก็ถือว่าถูกนะคะ
แต่ก็ว่าถือกับอันนี้ล่ะ
ค่ะ
บ่อันนี้มันแม่นอีหลีบ่ได้ตั้งแกล้งเว้านะมันเพิ่นยกขอนไปหยังเพิ่นจับไปนั่นก็มีผู้ถ่ายให้เบิ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็แม่ก็เบิ่งมันบ่มันบ่ถูกตอนเพิ่นยกไปอัน
ค่ะ
ป่าไม้อะแหมกรมป่าไม้
อ๋อ ค่ะ
มันบ่ถูก
ค่ะ
แต่ว่าคันอยู่นี่มันถูก
ตายเนาะ
ค่ะ
ถูกอยู่
ก็ก็แม่โสระพียังอยู่นี่
ขึ้นมาแล้วบ่
ยังไม่ขึ้น
แม่โสระพีขึ้นมาหรือยัง
ที่เข้าไปนั้นท่อนไม้ค่ะ
เขาขึ้นมาหรือยัง
ยังไม่คืนค่ะ
แม่โสระพีอยู่นี่ท่านไม่ได้ไปไหน
ท่านไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ
ใกล้จะขอนเหรอ
ค่ะ
ไปแต่ขอนค่ะ
ใกล้จะขอน
แกสถิตอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
นั่นแหละถึงจะมาไหว้
ค่ะป้ามาจากไหนคะเนี่ย
มาจากมุกนี่มุกดาหารจ้ะ
มุกดาหารอ๋อใกล้ๆมาคนเดียวเหรอคะ
บ่มากับลูกกับหลาน
อ๋อค่ะ
หลานขับรถให้
อ๋อค่ะมาเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะเลยหรือว่าอ๋อค่ะ
อยากจะมาแต่นานแล้วบนเฮาแต่จะมาอยากมาแต่นานแล้วมันบ่มีเวลา
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีใครขับรถให้หรอคะ
ขับมีคนขับแต่เขาไปธุระเขา
อ๋อ
เขาทำงาน
แล้วได้ไปกราบแม่โสระพียังคะ
ยังเลยยังไม่ได้กราบ
อยู่ตรงนู้นนะคะ
พาไปกราบหน่อย
ได้ค่ะ
กลัวกลัวเขาเจ้าเอิ้นด่า
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ค่ะไปกราบ
กันสิไปกราบ
ไปกราบได้ค่ะ
ก็เห็นอยู่ในนู่นเนาะเห็นเห็นอยู่ใน YouTube
ไม่ให้ดอก
อ๋อเขาเขาไม่ให้รวมกันหลายคน <laughs> เดี๋ยวหนูหนูพาไปค่ะ
บ่ ยังไม่ได้ไปกราบเลย
ถูกหวยมาสองครั้งแล้วนะคะแม่โสระพีมาจากมุกดาหารค่ะยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาวันนี้ก็เลยมาช่วยหลานขับรถค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ
ถ้าจะกราบโดยใช้พวงมาลัยก็มีฝั่งนู้นนะคะ หรือถ้าจะใช้ธูปอย่างเดียวก็ตรงนี้มีค่ะ
จากมุกดาหารนะคะ
ถูกหวยว่าสิมาล่ำล่ำล่ำเป็นก่อนเด้ให้แม่สรพีฟัง
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันจะมากราบแม่
พวงมาลัย
ค่ะ
กราบโลด มันนี่ขอเบิ่งเด้อเลขได้ตัวใดบอกข้าหน่อยเด้อ
โอ้ยแม่สรพีเอ้ยลูกหลานอยู่ไกลๆอืม มากราบมาไหว้เคยถือเลขน้ำอยู่หังถือว่าหลาย อืม แม่สรพี สิมาล่ำให้แม่ฟังนี่
ค่ะ
ล่ำได้บ่
ได้ค่ะ
ตอนถือเลขอะทั้งล่ำทั้งหยังไปก็สิล่ำให้แม่ฟังเด้อ
ได้ ก็มี
ฮะ
มีหลาย ๆ ที่เขา เขาถูกเขาก็มาลำค่ะ
ล่ำเป็นก่อนนี่ไม่ได้ไม่
ใช่ค่ะ
อยู่บ้านเขาฟ้อนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกฟ้อน ล่ำล่ำแม่สรพีฟังนะ
ค่ะ
เออคุณแม่เอ้ยจังสิมีดวงได้มา
มาถึงแล้วก็เลยมา
นี่ สิล่ำให้ฟังเลยก็
โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเอฟซีทุกท่านเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ขอ น้ำคุณแม่สรพีนี่ให้ ได้มาอีก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Tukta สาวสุพรรณ
มี
Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มีเงินถือหวยก็สิมา
สวัสดีค่ะ
ฟังล่ำเด้อคุณแม่ขา